ผมเองได้ทาน YSpan มาประมาณสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับผลลัพธ์ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าให้ทานแล้วมันเช็คได้ไหมมันพิสูจน์ได้ไหมอันนี้แหละคือคีย์ละสำคัญซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราโชคดี ที่ตัวผมเองก็ได้ทานตัว YSpan ผมก็อยากจะพิสูจน์ว่าแล้วที่บริษัทบอกว่าเข้าไปดูแลลึกถึงระดับยีนเนี่ยมันพิสูจน์ได้ยังไง แล้ววันนี้ผมก็ได้พิสูจน์จากผลเลือดของตัวผมเอง ว่าวันนี้ผมได้ทาน YSpan แล้วผลออกมาเป็นยังไง ซึ่งคนที่จะอ่านค่าได้ดีต้องเป็นคุณหมอแน่นอน แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณหมอสมโภชน์ นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการเป็นอดีตนะครับผู้บริหาร ใหญ่ๆของโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ นะครับตั้งแต่บำรุงราษฎร์ สมิติเวช นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลพญาไทท่านเป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่มีความรู้เรื่องระดับเซลล์ ท่านเองได้ออกมาเปิดสถาบัน ของท่านเอง เกี่ยวกับการตรวจเรื่องเซลล์ มนุษย์ นะครับซึ่งผมขอท่านช่วยกันตบมือนะครับต้อนรับนายแพทย์สมโภชน์ด้วยครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ ขอบคุณมาก ขอเรียกขอเรียกคุณหมอสมโภชน์นะครับ
ครับครับครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับคุณหมอครับเอ่อคุณหมอ คือวันหนึ่งที่หลงไปไปหาคุณหมอนะครับใจผมก็อยากจะไปอธิบายเรื่องของ YSpan ให้คุณหมอฟังว่า product เราไง คุณหมอก็เลยบอกว่าเออถ้ามันดีจริงอย่างที่โยว่าเนี่ย หมออยากจะดูผลบางอย่างจากโยได้ไหม ถ้าได้เนี่ยหมอก็ คิดว่าน่าสนใจ นะครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากอันนั้นแล้วมันก็เลยส่งมาถึงวันนี้ว่าคุณหมอมายืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณหมออยากจะจะพูดอะไรสักนิดหนึ่งไหมครับในตอนเริ่มต้นนะครับ
ครับก็คงจะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นความเกี่ยวเนื่องนะครับ คือว่าตัวเองเนี่ย ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องด้านภูมิต้านทานนะครับมาจากต่างประเทศอย่างที่ว่าแล้วก็ได้พลิกผันชีวิตไปเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางนั่นเองเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆกับคุณโยเนี่ยนะครับหลายๆท่านที่นั่งอยู่นี้ด้วย แล้วเผอิญเราเป็นแพทย์นะครับก็มีผู้ที่มาท้าทายครับ บอก เนี่ยในเมื่อเป็นแพทย์รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทาน ไปลองใช้เซลล์บำบัดไหม งั้นเนื่องจากว่า ความเป็นแพทย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเราก็ต้องการที่จะจะรู้ว่าอ่ะแล้วผลเป็นยังไงและต้องวัดจับต้องได้
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยพลิกผันจากตรงนั้นนะครับประมาณเกือบเจ็ดปีแล้วครับที่เข้ามาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้เซลล์บำบัด ก็มีโอกาสได้ลงในในรายการ Woody ด้วยนะครับได้ดูแลนักร้องอดีตท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เรื่องเซลล์บำบัดในการทำให้เด็กสูง
อืม
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็น background
ครับ
กลับมาที่ เออนะครับ ทางด้านของตัวภรรยาก็สนิทกับ ภรรยาคุณโยครับแล้วก็นั่งคุยกันบอกอ้าก็อย่างที่คุณโยว่าครับนัดรับประทานอาหารกันคุยเรื่อง Y-Span นะครับ มาจุดนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนกับจุดนั้นเลยครับที่เราเริ่มไปทำเรื่องเซลล์บำบัดเหมือนถูกท้าทายลึกๆคือความเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องการทราบใช่ไหมครับโดยเฉพาะแพทย์เราต้องการที่จะรู้ว่าเออจริงไหมนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ได้ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าความรู้สึกเนี่ยหรือว่าผลที่ได้ตอบรับจากข้างนอกเนี่ยรู้สึกดีใช่ไหมครับ แต่ทางการแพทย์เราเนี่ยมีคำว่า evidence base ก็คือว่าเราอยากที่มีอะไรที่วัดจับต้องได้เพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจนะครับก็เลยเอาอย่างนี้ก็เลยถามคุณโยไปตรงๆว่าคุณโยกล้าเจาะไหม คุณโยบอกไม่กล้าครับ ไม่กล้าไม่ใช่ไม่เชื่อผลนะครับแต่กลัวเจ็บ บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคงจะเอาพยาบาลที่มือนิ่มที่สุดนะครับสุดท้าย
หมอไมค์ใกล้นิดนึง
กับก็ได้เจาะเลือดแล้วครับแล้วก็ผลที่จะออกมาเดี๋ยวคงจะเห็นนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ ก็โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นงั้นเราไม่ให้เสียเวลาเรามาดูผลอะไรนิดนึงที่คุณหมอบอกว่า Y-Span เนี่ยมันสามารถลงไปลึกถึงชั้นเซลล์เนี่ยมันมันเป็นยังไง เราจะดูจากผลเลือดยังไงได้บ้างอันนี้ผมก็เลยเอา ผลเลือดของใครบางท่านนะครับซึ่งท่านแรกเนี่ยก็คงเป็นของคุณหมอเอง
ครับ ดีที่สุดก็คงไม่ต้องเอาผลของเราขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ จะมีด้านซ้ายมือกับทางขวามือ
ครับที่ไฮไลท์ชื่อไว้ก็นั่นคือเป็นตามตามจริยธรรมตามมาตรฐานนะครับคือเราไม่เปิดเผยชื่อแต่ตอนนี้คือเป็นของหมอเองก็บอกได้ แลบนี่เป็น N Health N Health นี่เป็นแลบมาตรฐานระดับโลกที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพใช้แลบนี้เพราะฉะนั้นเป็นแลบที่เชื่อถือได้พูดง่ายไม่ได้ทำแลบกันในคลินิกกันเองนะครับ เอ๊ะมันก็มีตัวเลขตั้งหลายตัวใช่ไหมครับผลเลือดเนี่ย งั้นวันนี้เนี่ยคงจะมาดูเรื่อง ของทุกอย่างที่คุยกันในวันนี้แหละครับ คือไม่ว่าจะระดับจีน ดี เอ็น เอ โครโมโซมนะครับต้นเหตุของทุกเรื่องในขณะนี้เนี่ย ต่อไปเนี่ยการวัดการตรวจเนี่ยจะลงลึกเรื่องการอักเสบ
ครับอันนี้สไลด์ผมว่าผิดนะอันนี้ของของคนไข้อายุสี่สิบสาม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสไลด์หนึ่งครับ
ครับ อายุสี่สิบสามเนี่ยอายุอ่อนไปครับหมออายุมากกว่านั้น
อีกครับ อ่านี่ครับคุณหมอสมโภชน์ครับ
ครับ ก็ขึ้นเลขห้าแล้วครับ ก็ การอักเสบนะครับในร่างกายเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยนะครับการวิจัยทางการแพทย์ทุกเรื่องเนี่ยออกมาก็คือว่าต้นเหตุของทุกเรื่องที่เรากลัวในวันนี้นะครับ ภูมิแพ้มะเร็งนะครับเส้นเลือดไปเลี้ยงไม่พออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเกิดจากการอักเสบ
เกิดจากการอักเสบ
อักเสบนะครับงั้นการอักเสบมีหลายระดับนะครับที่ตรวจวัดได้ปัจจุบันเนี่ยในแลบเนี่ยเราตรวจได้ทุกระดับแล้วละครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่าหลังจากที่ คุณโยรับประทานแล้ว ผลเลือดที่ออกมา หมอก็เปิดดูเลยครับหลังจากเห็นผลเลือดของคุณโยปุ๊บหมอก็กลับไปที่แฟ้มของคนไข้ที่อยู่ที่ center นะครับเกือบร้อยแฟ้ม นะครับปรากฏว่า ไม่ถามว่าเชื่อหรือไม่นะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงเพราะเป็นเรื่องทางด้านของตัวเวชระเบียน ผลเลือดของคุณโย
ปรากฏว่า
ดีที่สุด
ลุ้นนะ
ในคลินิก
นี่นะครับคุณหมอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าผลเลือดผมคือ
การอักเสบนะครับการอักเสบ มีหลายระดับนะครับที่ตรวจวัดเนี่ยเราตรวจวัดในการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เกิด ผลเสียต่อร่างกายอันแรกสุดก็คือการอักเสบในระดับที่เรารู้สึกได้เช่นมีแผล รูมาตอยด์นะครับอย่างที่เมื่อกี้ ท่านที่ได้ขึ้นมานะครับเจ็บปวดเมื่อยตามร่างกายพวกนี้เนี่ยมันมีค่าการอักเสบออกมา และการอักเสบที่ไม่รู้สึกต้องวัดจากผลเลือดนะครับคือเป็นการอักเสบในระดับเส้นเลือด ค่าตัวเลขสองตัวนี้ครับ ถ้าเผื่อว่าคนที่มารับการตรวจไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอาอย่างนี้พวกเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ หมอว่าอาจจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มีผลเลือดคล้ายๆกับคุณโยโดยเฉพาะคนที่ได้ไปทำหรือได้รับประทานในสิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้มาแล้วนะครับ ค่าการอักเสบนี้เนี่ย มันเป็นที่ทางวิทยาศาสตร์นะครับอันแรกสุดเขาเรียก อี เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งที่ตรวจไว้คือ ซี อาร์ พี มันเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจมากเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวบ่งบอกการอักเสบ ผู้ชายนะครับ อายุขนาดเราเราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อายุสิบห้าขึ้นมาเนี่ย ไม่ควรเกินสิบห้า ค่านี้ผู้หญิงอาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมาดูที่ผลเลือดเลยนะเป็นหมอเอง
หมอไม่ใกล้ๆครับเขา
ได้ครับ
ไม่ค่อยได้
เจาะเมื่อเดือนกรกฎาคมเองนะครับ อันนี้จะเห็นว่าข้างบนที่วงวงไว้นะครับทางฝั่งขวามือของหมอทางนี้นะครับคือ after ใช่ไหมครับ
อืม
ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ before นะครับ จะเห็นว่า ต้องทำอะไรบางอย่างกับร่างกาย มันถึงลง Center ที่ทำอยู่เราดูแลระดับเซลล์เพราะฉะนั้นไม่ใช้ยาครับ เราไม่ได้ให้ดูการดูแลในในการใช้ยาเลยใช้ยาคงต้องไปติดต่อทางโรงพยาบาล เห็นว่านี่คือเป็นคนที่ได้ทำอะไรกับร่างกายถึงลดการอักเสบได้นะครับ จากห้าเป็นหนึ่งขอสไลด์ต่อไปเลยครับ คนไข้ท่านต่อไปครับอายุสี่อายุสิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ด
เด็กผู้ชายอายุสิบเจ็ดนะครับอายุสิบเจ็ดนะครับทางฝั่งสองฝั่งใช่ไหมครับ ก็
สลับฝั่ง
สลับกันอ๋อไม่ไม่สลับครับ อี เอส อาร์ ฝั่งนี้คือห้า เห็นไหมครับ ห้าคนนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับมาเจาะเลือดเพื่อจะสกรีนเฉยๆ ซี อาร์ พี คือการอักเสบระดับเส้นเลือดเนี่ย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ จะเห็นว่าค่าตัวเลขเนี่ย ซี อาร์ พี High Sense มันมีชื่ออย่างนั้นนะครับเป็นตัวบอกอัตราเสี่ยงของการที่จะเป็น หัวใจขาดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตเด็กๆอายุสิบเจ็ดจะไปหัวใจขาดเลือดอัมพงอัมพาตอะไรแต่ว่าดูนะครับ ศูนย์จุดสี่ อยู่ในเกณฑ์น้อยกว่าหนึ่งก็จริง สิบเจ็ดเดี๋ยวดูผลเลือดคุณโยนะครับจำตัวเลข ซี อาร์ พี ศูนย์จุดสี่ ไว้นะครับ อี เอส อาร์ ห้า อ่ะเคสต่อไปครับ
อันนี้เป็นคนไข้คนหนึ่งครับ
คนนี้อายุสี่สิบสาม
อายุสี่สิบสาม
คนนี้น่าสนใจครับ คนนี้นะครับเป็นเจ้าพ่ออาหารเสริม ไม่ได้ขายนะครับกิน กินทุกอย่างที่มีในในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์รับประทานมาประมาณเกือบสิบปี ถ้าขึ้นมาเวทีนี้เนี่ย น้องคนนี้เขาเขาไม่ได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับหน้านะครับจะนึกไม่ออกเลยเขาอายุสี่สิบกว่าเหมือนยี่สิบกว่า เจาะเลือดดูสิครับ อี เอส อาร์ ไปสิบเจ็ดแน่ นั่นกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เห็นจากข้างนอกเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเรื่องสุขภาวะจริงๆในระดับ เซลล์ในร่างกาย ซี อาร์ พี ปาไป สิบจุดหนึ่งสอง น้องคนนี้ข้างนอกดูแจ่มเลยนะครับเล่นกล้ามกล้ามปูขึ้นฟิตเนส ไม่เกินสี่หรือห้าปีอาจจะเกิดเรื่องเพราะค่าการอักเสบสูงมาก กินทุกอย่างนะครับ resveratrol คิว เท็น fish oil omega อ่ะ
ยกเว้นนูสกิน
อ่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักตอนอยู่อเมริกาครับกลับมารอบนี้คงจะได้เจอกันแน่เลย
โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาเขา อ่ะเอาผลเรื่องผมมั่ง
เดี๋ยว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 ก่อนจะไป คือก่อนที่จะให้ผลนี่นี่นี่หมอกำลังจะคุยกับพวกเราเหมือนกับตอนช่วงที่คุยคุณโยก่อนที่จะบอกผลนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเอ่อแน่นอนว่าถ้ากล้าเจาะมันก็ต้อง ยอมรับในสิ่งที่ที่จะเห็นใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าผลที่มันออกมาอันนี้คือก่อนแน่นอนจะมาขึ้นเวทีเนี่ยนะครับถ้ามันออกมาไม่ดีล่ะ เอ๊ะมันเป็นตัวบอกอะไรสุขภาพเป็นเรื่องหนึ่งถูกไหมครับกับอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้สิ่งที่เรากำลังให้ข้อมูลกับ ทุกๆท่านเนี่ยในวงกว้างเนี่ย มันจะยังไงนะมันจะกระทบกับธุรกิจหรือเปล่าอ่ะ คุณโยก็ครับในเมื่อกล้าเจาะแล้วละครับก็คงจะต้องกล้ารู้ เชิญเลยครับขอพบกับผลเลือดคุณโยครับ
โอ้
ชื่อนามสกุลตรงกันนะครับ
<laughs>
หนึ่ง
วันที่นะครับยี่สิบแปด ตุลา
กรกฎาคมนี้ครับไม่ได้เจาะมาเมื่อ สามสิบปีที่แล้ว
ศูนย์จุดสองเจ็ด
หนึ่งพอเห็นผลเลือดปุ๊บแน่นอนนะครับ แพทย์ทุกท่านนะครับพอเห็นว่าเออมันแค่หนึ่งเนี่ย ก็แสดงว่าคนไข้คนนี้เนี่ย คลีนมากเลย การอักเสบในระดับนี้เนี่ยไม่มีเลย เด็กอายุสิบเจ็ด ยังห้า หมอเอง ห้าก็ต้องไปทำอะไรบางอย่างละไล่มาทั้งคลินิกเปิดมาร้อยแฟ้มไม่มีใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อี เอส อาร์ ระดับนี้เลย อันแรกสุด คงต้องปรบมือให้กับผลเลือดคุณโยนครับ
ขอบคุณ Y-Span นะครับ
แล้วก็คงเป็น ซี อาร์ พี ครับ ศูนย์จุดสองเจ็ด
แปลว่าอะไรครับ
ค่าเขาบอกนะครับถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็ low risk low risk ก็แปลว่าความเสี่ยงน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้บอกไม่มีความเสี่ยงนะครับ
ความเสี่ยงต่ำ
ความเสี่ยงต่ำแต่ว่าถ้ายิ่งต่ำมันก็ยิ่งบอกว่าความเสี่ยงก็ยิ่งต่ำลงไปนะครับ ซี อาร์ พี เองเนี่ยของคุณโยเนี่ยอยู่ในระดับ top ไฟว์ ของคลินิก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่มีผลเลือดลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณโย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาครับถึงทำให้เกิดผลเลือดอย่างนี้ ก็เลยถามไปตรงๆนะครับคุณโยทำอะไรบ้างนะคุณโย โยคะทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับ
ครับนั่งสมาธิ
ไม่เลยครับ
ครับ หรือไม่ก็คือเรื่องเรื่องอาหารเสริมนั้นท่านคงทานอยู่นะครับ อาจจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำใช่ไหมครับสองทุ่ม
ครับ ผมนอนวันเดียวกับวันที่ตื่นทุกวันนะครับ
ครับ
ตีสองเป็นต้นไปครับ
ครับงั้นถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นพฤติกรรมถ้าเกิดเจอแพทย์นะครับก็บอกว่าแย่มาก แต่ผลเลือดทำไมถึงดีมาก อ่าคุณโยแน่นอนทำเรื่องเซลล์ใช่ไหมครับคุณโยไปฉีดสเต็มเซลล์แล้วใช่ไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยครับเพราะฉะนั้นทางการแพทย์ก็ต้องหา เหตุผลสิครับ เหตุผลเพราะอะไรนะ
ก็ผมเพิ่งมาทาน Y-Span ที่บอกเดิมเนี่ยผมเป็นปอกเยื่อหุ้มอักเสบ ที่มือด้านขวา หมอที่บำรุงราษฎร์ฉีดยาให้ผมหนึ่งเข็มผ่านไปสามเดือนผมก็ยังเป็นอีกหมอก็บอกมีวิธีเดียวคือผ่าตัด ผมก็รักษาโดยการใส่ปลอกมือเพื่อไม่ไม่ให้ทำงาน แต่หลังจากกลับมาทริปนอร์เวย์เนี่ยไอ้ปลอกมือผมมันหายไปเมื่อเดือนพฤษภาแล้วเป็นจังหวะที่เราเริ่มกิน Y-Span มันก็เริ่มดีขึ้นจนกลับมาเนี่ยไอ้ปลอกมือผมหายไปเลยผมก็เลยไม่ได้ใส่จนผมนึกขึ้นได้ทุกวันนี้ว่าไอ้ไอ้ที่ผมเป็นเนี่ยมันหายขาด ผมก็เลยถามว่าไอ้เนี่ยคือการอักเสบใช่หรือไม่พี่หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละคือโรคของการอักเสบเหมือนกัน นะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมได้
งั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นจริงจับต้องได้และอ้างอิงได้ด้วย นะครับ กลับไปที่เนื้อหาของ concept นะครับ เรื่องของการทำลายระดับจีนโครโมโซม ดี เอ็น เอ นะครับนั่นเป็นเรื่องของความรู้ทางด้านเซลล์วิทยาที่เรารู้มาแล้วนะครับ และกระบวนการตรงนั้นเนี่ย จะทำให้เกิดการอักเสบ พอมีการอักเสบแล้วการอักเสบก็ยิ่งกลับไปทำลายยีน ดี เอ็น เอ เซลล์ วนอยู่อย่างนี้ครับ ในระดับเซลล์ ดี เอ็น เอ ถูกทำลายก็จะทำให้เกิดโรคทุกอย่าง ถ้าเราเข้าไปที่ตัวต้นเหตุใช้วิธีใดๆก็แล้วแต่ที่ไปลดการอักเสบได้นะครับก็จะเป็น คำตอบหรือ solution ของการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่อายุยืนยาวครับมันจะทำให้ปราศจากโรคและคนที่เป็นโรคอยู่คนที่เป็นโรคอยู่ถ้าสามารถลดการอักเสบได้ก็จะมีประโยชน์ที่สุด
งั้นคำถามผมสุดท้ายสรุปว่าการอักเสบสามารถแก้ไขได้หรือสามารถลดได้
ครับ
โดยผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปดูแลระดับเซลล์
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าก็คือ Y-Span สามารถออกฤทธิ์ในเชิง ทฤษฎีที่ว่าได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดดูจากทางตัวข้อมูลทั้งหมดแล้วก็วิทยากรทุกท่านที่ให้มานะครับก็อยู่ในระดับนั้น
อืมงั้นถือว่ามั่นใจได้ว่าใช่สุดคำถามสุดท้ายการอักเสบคืออะไรโรคอะไรที่เกี่ยวกับการอักเสบบ้าง
ครับ ครับคือการอักเสบเวลาเราได้ยินเนี่ยการอักเสบก็เหมือนกับมีแผลข้างนอกใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยคำว่า inflammation เนี่ยหรือการอักเสบเนี่ยมันลงลึกเข้าไปในทุกๆระดับนะครับข้างนอกทั้งในเส้นเลือดในระดับเส้นเลือดฝอยในระดับเซลล์ พอมีการอักเสบมันมีการทำลายของทุกๆบริเวณที่เขาอักเสบ ทำลายตรงไหนมากน้อยยังไงก็เกิดผลนะครับการอักเสบถ้าปล่อยไว้เรื้อรังในตัว ลิงก์ของวิดีโอก็มี micro inflammation ถ้าเรื้อรังมันก็จะเป็นปฐมเหตุของ มะเร็ง อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจ ภูมิแพ้ภูมิต้านทานผิดปกติพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแลการอักเสบได้ตั้งแต่ต้นๆจะป้องกันในสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด
ครับ
การรักษา ลดระดับน้ำตาลดระดับไขมันความดันรักษาปลายเหตุใช่ไหมครับแต่นี่คือเป็นการดูแลที่ต้นเหตุ อีกประเด็นหนึ่งถามคุณโยถามานะครับ หมอครับตัวเลขดีๆอย่างเงี้ย ถามหมอครับของหมอเองนะครับห้านะครับ กลับมาเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วคุณหมอนี่จะทำให้ตัวเลขเนี้ยมันอยู่ขนาดนี้ได้หนึ่งอย่างเงี้ย ตลอดไปได้ไหม
อืม
คำตอบก็คือว่า ได้ และไม่ได้ครับ ได้หมายถึงจะต้องมีอะไรเข้าไปจัดการแก้ไข อันนั้นคือได้ที่ไม่ได้คือว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ เหมือนกับสมมติคุณโยตอนนี้เนี่ยขณะนี้หยุดแล้วอ่ะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นไม่กินไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับพฤติกรรมอย่างเดิมนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ว่าภายในสามเดือนรับรองเลยว่า อี เอส อาร์ ไม่สวยหรูขนาดนี้ หมอเองถ้าไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการดูแลระดับเซลล์ปล่อยทิ้งเอาไว้อีกหกเดือนมันก็จะกลับขึ้นมา
ครับ
นะครับงั้นตรงนี้ก็คือว่าถ้าเรามีอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะทำให้การอักเสบความแข็งแรงของเซลล์เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในปัจจุบัน
ครับ ซึ่งผมแปลที่คุณหมอพูดว่าถ้าเราทาน Y-Span อย่างต่อเนื่อง ผลมันจะเป็นเลขหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง อย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์เราเองเป็น Limited Edition ก็คือเราจะขายนะครับ เฉพาะ เก้า วันเท่านั้นวันที่ สิบสี่ กันยานะครับ เป็นต้นไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด งั้นการสั่งซื้อสินค้าจะต้องใช้ใบจองแบบนี้ แล้วก็ให้ผู้แทนจำหน่ายของเราเข้าไปจองทางอินเทอร์เน็ต เขาสงวนสิทธิ์ให้หนึ่งท่าน และหนึ่งท่านนั้นจะต้องเป็นตำแหน่ง Executive ขึ้นไปด้วยซ้ำไป ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อราคานี้ ซึ่งราคาแพ็กเกจของเราอยู่ที่ สิบ ขวด ทานได้ สิบ เดือน ทำไมต้องทานนานๆ อย่างที่คุณบอกต้อง maintain มันไปเรื่อยๆ นะครับ งั้นถ้าเรา maintain ตรงนี้ได้ ราคา สี่สองเก้าศูนย์ศูนย์ สี่สองแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เป็นราคาต่อขวด กินได้หนึ่งเดือน เรามี สิบ เดือน นั่นคือหนึ่งเซต ราคานี้ถ้าไม่ซื้อในช่วงนี้ ในปีหน้าราคามันจะปรับเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็แปลว่าในหนึ่งขวดเนี่ยคุณถูกไปประมาณ ในหนึ่งเซตเนี่ยคุณถูกไปประมาณ แปดพัน บาท ถ้าคุณซื้อ สิบ เซต อาจจะไปคุยกับญาติ สามีภรรยา คุณพ่อคุณแม่ เราจองเอาไว้ เราเซฟเงินไป แปดหมื่น นะครับนั่นคือตัวเลขที่วันนี้เราไม่ได้บอก คุณจะต้องมากักตุนสินค้าหรือเราจะมา force ให้คุณซื้อสินค้าแต่นั่นคือ best deal ที่ดีที่สุดที่เรามาบอกท่านก่อนที่มันจะถึงวันนั้นอยากให้ท่านเตรียมพร้อมกับการล้างเซลล์ตัวเองการ clean เซลล์ตัวเองการดูแลเซลล์ตัวเองในระดับยีนที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้และเป็นราคาที่ถูกที่สุดในโลกตอนนี้